สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกจ LUFI XF เมนูภาษาไทยนะครับ LUFI THAILAND ตัวนี้นะครับสำหรับรถเชฟโรเลตนะครับ ยี่ห้อเชฟโรเลตที่ต้องการดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะดูค่าได้ผ่านเกจ LUFI นะครับ XF ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับสำหรับรถเชฟโรเลตนะครับให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ จะได้เมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ เลือกการตั้งค่าระบบนะครับ กดปุ่มกลางเข้าไปครับ จะได้หน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดปุ่มบนนะครับ เพื่อทำการ อัปเดตระบบก่อนนะครับ ตัวนี้กดปุ่มกลางเข้าไปครับ เนื่องจากตรงนี้นะครับจะไม่มียี่ห้อเชฟโรเลตให้เราเลือกเป็นรุ่นสากลนะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับนี่นะครับ ก็จะได้แถบสีเหลืองวันนี้แน่ใจแล้วเหรอว่าจะเลือกเป็นรุ่นสากลนะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งครับ เราแน่ใจนะครับ เกจจะทำการ restart นะครับ ให้เป็นการใช้งานกับตัวรถนะครับ ของรถที่เป็นรุ่นสากลคือรถทั่ว ๆ ไปสามารถใช้งานได้นะครับ คราวนี้วิธีการตั้งค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ จะเอามาดูเนี่ยเราต้อง add ค่าเพิ่มนะครับสำหรับเชฟโรเลตนะครับ ให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มบนนะครับ เลือกหาเมนูการตั้งค่าข้อมูลผู้ใช้แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ เราจะตั้งค่าข้อมูลผู้ใช้ที่ PID ที่ 1 นี่นะครับ มันจะมี PID 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับก็คือเกจ LUFI เนี่ยสามารถ add ค่า PID เพิ่มได้ 9 ช่องนั่นเองนะครับ อันนี้เราจะมาทำที่ช่องที่ 1 ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดปุ่มกลางเข้าไปครับ ให้เลือกที่ตำแหน่งไฟล์ตรงนี้นะครับ กดปุ่มกลางเข้าไป 1 ครั้งนะครับ ก็จะได้นะครับ ลักษณะหน้าจอคล้ายๆแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้กดปุ่มบนนะครับ เพื่อหาคำว่านะครับ user PID วงเล็บ dir ให้สีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ หลังจากนั้นจะมียี่ห้อรถขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับเชฟโรเลตนะครับ ให้เลือกกดปุ่มล่างเอาแถบสีเหลืองมาหาคำว่า GM นะครับวงเล็บ dir แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ ครับ ก็จะได้เมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ของเชฟโรเลตนะครับ ให้กดปุ่มล่างนะครับ มาหาคำว่า ATOIL T3 .ini แบบนี้นะครับบรรทัดที่ 3 นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มกลางเข้าไปครับ ได้ตัวสีเขียวแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า transmission oil temp คือความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่นะครับ เพื่อเอาเมนูนี้ออกนะครับ ก็จะได้สัญลักษณ์ AT oil temp ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราขึ้นเลื่อนปุ่มล่างมาหาคำว่าค่าแจ้งเตือนนะครับ กดปุ่มกลางเข้าไปครับ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้และให้กดปุ่มบนเพื่อเปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สามารถตั้งตัวเลขได้เลยนะครับ ว่าเราจะตั้งอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ให้เตือนที่เท่าไหร่นะครับ โดยส่วนมากนะก็จะตั้งอยู่ประมาณ 140ถึง150 องศานะครับ เพื่อเตือนความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราตั้งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มกลางแช่แล้วปล่อยนะครับ กดปุ่มกลางแช่แล้วปล่อย มันจะค่อยๆถอยเมนูออกไปนะครับ แช่แล้วปล่อยแบบนี้นะครับ แช่แล้วปล่อยออกมาแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะต้องมาเลือกนะครับ user 1 ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ เราต้องมาเลือกวางที่หน้าจอนะครับ เพื่อจะเอาค่าความร้อนน้ำมันเกียร์มาดูนะครับ ก็กดปุ่มกลางเข้าไปครับ แล้วเลื่อนปุ่มบนไปหาคำว่านะครับ การตั้งค่าหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งครับ เลือกการตั้งค่ารายการนะครับ กดปุ่มกลางไปอีกหนึ่งครั้งครับ จะได้แถบทึบๆแบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มบนนะครับ เพื่อเลื่อนช่องทึบๆเนี่ยไปหาช่องที่เราต้องการจะวางค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ยกตัวอย่างผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดปุ่มกลางหนึ่งครั้งเพื่อให้แถบทึบๆนี้หายไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มบนนะครับ เพื่อเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อหาคำว่า user 1 ที่เราตั้งความร้อนน้ำมันเกียร์ไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็กดปุ่มบนเข้าไป นะครับแบบนี้นะครับนี่ user 2 user 3 นะครับ user 4แสดงว่าเราเลยมาแล้ว เราก็ต้องเลื่อนปุ่มล่างกลับมาที่ user 1 ก็จะได้ ข้อมูลหัวข้อของ AT Oil Temp นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรถที่ทดสอบเฉยๆนะครับ ถ้ารถ Chevrolet นะครับ ที่ดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ตัวเลขจะขึ้นมาให้เลยนะครับ เมื่อได้ตัวเลขแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางแช่ไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่ไว้แล้วปล่อย ก็ค่าน้ำมันเกียร์ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับสำหรับรถ Chevrolet นะครับ Cruze Chevrolet Captiva Chevrolet Sonic Chevrolet Trailblazer นะครับ สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้นะครับ ลองทำตามวิธีที่รีวิวไปดูนะครับ สวัสดีครับ